สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมแต่เช้าเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามา query ตัวกิจกรรมที่อยู่ในเดือนนั้นๆกันนะครับผมจากเมื่อ playlist ตอน playlist รวมมิตรการรับส่งข้อมูลเนี่ยผมพา query แบบ fix เลยนะครับว่าต้องเป็นเดือนของที่วันที่ปัจจุบันนี้เท่านั้นปัจจุบันจริงๆนี้เท่านั้นนะครับผมแต่สำหรับ playlist นี้นะครับเนื่องจากเป็น playlist ของ Full Calendar เองนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำละเอียดกว่านั้นนะครับผมก็คือการ query เฉพาะเดือนที่ปฏิทินเปิดอยู่ณปัจจุบันนี้อย่างเช่นเดือนนี้เดือน สิงหาก็จะ query เดือนกิจกรรมของเดือนสิงหา กดเลื่อนไปกันยาก็จะมีเฉพาะเดือนกันยา มันจะละเอียดกว่าครั้งที่แล้วนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ยากขั้นตอนเหมือนกันนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเปิดโค้ดของเรากันเลยนะครับผมมา ปึ๊บ Client นะครับผม src component page index เรามีอันเดียวนะครับผมเรามีหน้าเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมมันจะมี property prop หนึ่งที่เอาไว้เกี่ยวกับการดึงข้อมูลในปฏิทินนะครับผมนั่นก็คือเดี๋ยวให้เรามาที่ส่วนของ component full calendar เนาะ มาใน full calendar นะครับเลื่อนลงมาอีกตัวหนึ่ง นะครับผมเป็น date set เขาจะแนะนำให้เราอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้นะครับเราจะให้เขาทำฟังก์ชันอะไรนะครับเดี๋ยวแต่เรายังไม่มีฟังก์ชันนะครับเราใส่ไปก่อนได้เลยนะครับผม ผมจะใช้ชื่อฟังก์ชันว่า current month ละกันนะครับผม เดือนปัจจุบันนะครับ ผมกดเซฟหนึ่งครั้ง error แน่นอนนะครับเดี๋ยวผม ให้ดู ก็เซฟให้ error ไปเลยนะครับผมปุ๊บเดี๋ยวผมจะก๊อปชื่อฟังก์ชันตรงนี้ไปสร้างด้านบนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้กันนะครับผม ไปด้านบนเนาะ นี่เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้หลัง handle receive ที่เราทำเมื่อ EP ที่แล้วแล้วกันนะครับผมปุ๊บผมก็ประกาศฟังก์ชันขึ้นมา ผมก็ประกาศฟังก์ชันขึ้นมา ว่า current month แล้วก็ใส่ info ให้เขาหน่อยนะครับผม parameter คือ info นะครับก็คือเป็นรายละเอียดของปฏิทินนั่นแหละนะครับผม ได้อะไรมาใน info ลอง console log ดูนะครับ โอเค เราไม่ต้องไปเรียกใช้ที่ use effect อะไรนะครับผมเราลองดูเลยนะครับเพราะว่าเมื่อมันโหลดปฏิทินมาเนี่ย มันก็จะทำฟังก์ชันนี้เลยนะครับ ขอ refresh หนึ่งครั้งนะครับผม ปึ๊บ ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับปฏิทินที่เปิดอยู่ในขณะนี้ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ ดูก่อนเนาะจะได้เข้าใจตัวแปรนะครับผม ก็มีวันที่เริ่มวันที่จบ time zone นะครับผม วันที่เริ่มก็คือวันแรกของปฏิทินหน้านี้ วันที่จบก็คือนี่ วันสุดท้ายของปฏิทิน ซึ่งมันเกินไปนิดหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวมันมีการตั้งค่าอยู่นะครับผม แต่เดี๋ยวเราเอาปัจจุบันนี้ก่อนนะครับผม ก็คือเริ่มวันที่ 1 เดือน 8 จบวันที่ 12 ต้องเป็นวันที่ 12 เนาะ นี่ 12 เดือน 9 นะครับผม แล้วเราจะใช้อย่างไร เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไปเดือน 9 ดู ปึ๊บ start คือ 29 เดือน 8 August เห็นไหมฮะ ใช้ไม่ได้ ตัวแปร start end ใช้ไม่ได้นะครับผม มันจะมีอยู่ข้างในอีกนะครับผมอยู่ใน view เดี๋ยวผมพาเรียกเลยแล้วกันนะครับ ค่อนข้างจะเข้าไปลึกพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมพาเรียกเลยนะครับผม เนี่ยใน view ใน get current data เนี่ย ผมเข้าไปหาใน Stack Overflow มานะครับผม ผมก็ได้คอมเมนต์มาอยู่นะครับ เพราะว่ามันยาวเกิน เดี๋ยวผมก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมา เดี๋ยวค่อยสร้างแล้วกัน เรา console log ดูก่อนนะครับผม info จุด เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละ step เนาะ ซึ่งผมคอมเมนต์ไว้อยู่แล้ว นี่ ก็เป็นการเข้าถึง Object ธรรมดานะครับผม ก็เข้าไปใน View เข้าไปใน Calendar เข้าไปใน Current Data Manager นะครับ นี่ผมคอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปใน Data อีก ค่อนข้างจะลึกนะครับผม ค่อนข้างจะลึก ถ้าท่านใดมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม แล้วก็ current date ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มันก็เป็นการเข้าไปใน view get current เห็นไหมฮะ เข้าไปในนี้แหละนะครับผม calendar นะครับ current data manager data ใช่ไหมฮะ แล้วก็ current date นี่นะครับผม 1 เดือน 10 1 เดือน 9 นะครับผม ลองกลับมา ก็เข้ามาอีกยาว เดี๋ยวเราดูตรงนี้เลย ดูตรงตัวแปรเราเลยนะครับผม อันนี้ผมอธิ ให้เห็นการเข้าถึง Object เนาะ อ้าว undefined calendar current data manager ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ The current data manager data current date current date ผิดตั้งแต่ตรงไหน เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง info view calendar ตรง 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 data current date ผมน่าจะพิมพ์ผิดนะ จากที่ผมดับเบิลคลิกดูเนี่ย คือมันเป็นคนละคำกัน นี่ นี่นะครับผม ตัว T หายไปตัวหนึ่ง ตัว T หายไปตัวหนึ่ง ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับผม เราจะได้วันที่มาแล้วนะครับผม วันที่มาแล้ว แต่เราจะเอาแต่เดือนนะครับผม เดี๋ยวเราลองดูก่อนเนาะ 19 เดือน 8 1 เดือน 9 1 เดือน 10โอเค เราจะเอาแต่เดือนนะครับผม ถือว่าตัวแปรนี้ใช้งานได้ แล้วเราจะเอาแต่เดือนนะครับ ก็ไม่ยากนะครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนจาก console log เป็นตัวแปรเนาะ ให้เขา ผมสร้างตัวแปรชื่อว่า m แล้วกันนะครับผม เท่ากับตัวแปรนี้แหละนะครับผม เอา console log ออก เดี๋ยวผมจะสร้างมาอีกตัวแปรหนึ่งนะครับผม เอาตัวแปร m นี่แหละมาแปลงค่าเอาเฉพาะเดือนนะครับผม ผมก็สร้างตัวแปรมาเป็น mm ง่ายๆนะครับผม moment เรามี moment js กันอยู่แล้วเนาะ เราก็ใส่ตัวแปร m เข้าไปนะครับผม แล้วก็ใส่ format ว่าเราจะเอาอะไรบ้างนะครับ เราก็จะเอาเฉพาะเดือน เดือนก็จะเป็น month ตัว m นะครับผม ผมจะลอง console log ตัว m mm ดูนะครับผม มาเฉพาะเดือนจริงหรือเปล่านะครับ ผมจะขอ refresh 1ครั้ง โอเคนะครับผม เราก็จะได้เดือนปัจจุบันมาแล้ว เดือนปัจจุบันของปฏิทิน เห็นไหมฮะ 9 10 9 8 โอเค เราจะส่งเดือนตรงนี้ไปหลังบ้านไป query กัน ไม่เยอะนะครับผม เรามีค่อนข้างจะพร้อมอยู่แล้วนะครับผม เขียนแต่ query เท่านั้นเองนะครับ วิธีส่งไปนะครับผม ก่อนจะส่งเนาะ เดี๋ยวเราไปเขียนฟังก์ชันก่อน ซึ่งเราแยกไว้อีกหน้าหนึ่งใช่ไหมฮะ ให้เราเปิดตัว Explorer ขึ้นมา มาที่ฟังก์ชัน folder function เปิดฟังก์ชัน full calendar ไฟล์ full calendar ขึ้นมา ผมขอเอามาไว้ด้านขวามือนะครับ โอเค ฝั่งซ้ายโค้ดเราเนาะ ฝั่งขวาคือฟังก์ชันนะครับผม ก๊อปมา ก๊อปตัวบนมานะครับผม เราจะใช้ method post ก๊อปตัวบนมาก็จะจบเลยนะครับ โอเค ผมก็จะใช้ชื่อฟังก์ชันว่า current อ๋อ เดี๋ยวจะซ้ำกัน list ก็แล้วกันนะครับผม ไม่ใช่ list ดิ จะเป็น get เนาะ แต่เป็น method post ไม่เอา เอาเป็น current month cu current month fu ผมขอใส่ handle ด้วยนะ ด้านหน้าจะได้ทราบนะครับผม จริงๆผมน่าจะเอาไว้ตรงด้านซ้ายนะ handle <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม แล้วแต่เรานะครับผม เอาให้สื่อความหมายที่เราเข้าใจนะครับผม ผมก็จะส่ง ไปชื่อฟังก์ชันนี้ พารามิเตอร์เหมือนเดิมนะครับผม method post เหมือนเดิม path เรายังไม่มีนะครับ เราก็จะใช้ ผมจะใช้ชื่อว่า current month ละกันนะครับ ก็เสร็จนะครับผม แค่นี้เองนะครับผม เดี๋ยวทีนี้เราก็ไปเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ที่หน้าซ้ายมือนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอานี้ไว้ก่อนนะครับผม มาไว้ก่อน อย่าเพิ่งปิดไปนะครับ เลื่อนขึ้นไปด้านบนก่อนเพื่อนเลยนะครับ ไป import ก่อนนะครับผม ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ โอเค เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา ในส่วนของฟังก์ชันที่เราจะส่ง mm ไปเห็นไหมฮะ เราก็เปลี่ยนตรง console log เป็นฟังก์ชัน handle current month นะครับผม แต่ตัวแปรนะครับ เราจะส่งไปตรงๆอย่างนี้เลยนะครับผม ผมเคยลองแล้วไม่ขึ้นนะครับผม เราจะต้องทำให้เขาเป็น object นะครับผม ใส่ปีกาครอบแค่นี้เองนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผม จุด then then ก็มี res นะครับผม res ก็ฟังก์ชันออกมา อย่าเพิ่งเขียนต่อนะครับ ไป catch ก่อนนะครับผม catch catch ก็มี error เนาะ console log error ออกมาดูก่อนเลยนะครับผม ถ้ามี error ก็บอกกันบ้างนะครับผม หลังบ้านบอกกันบ้าง ได้อะไรกลับมาก็บอกกันบ้างนะครับผม console log res แค่นี้พอนะครับผม เดี๋ยวเราลอง refresh ที่หน้าเว็บไซต์กันนะครับผม มันก็ยังไม่มี endpoint มันก็จะต้องเตือนเรานิดนึง โอเค เห็นไหมฮะ มันโพสต์ไปที่ endpoint นี้แต่ว่าไม่เจอใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราไปสร้างที่หลังบ้านกันนิดเดียวนะครับ นิดเดียว เรามีครบทุกอย่างแล้วอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ไปที่ folder server นะครับผม root ก่อนเพื่อนเลยนะครับ เราก็มี full calendar เหมือนกัน เราง่ายเราแหละนะครับ ให้ก๊อปตัวบนมาจะได้แก้ไม่เยอะนะครับ เปลี่ยน endpoint ก่อนเลยตรงนี้นะครับผม endpoint เราสร้างมาชื่อว่า current month เปลี่ยนในคอมเมนต์แล้วเปลี่ยนของจริงด้วยนะครับผม โอเค ฟังก์ชันนะครับผม ผมก็จะใช้ชื่อว่า หลังบ้านเนาะ ผมก็จะใช้ชื่อว่า current month เหมือนกัน เหมือนฝั่งหน้าบ้าน ซึ่งเราทำย้อนกลับนะครับผม เรายังไม่มี controller เลย เราก็เอามาเรียกก่อนเลยนะครับผม แล้วค่อยไปเขียน controller กัน โอเค เสร็จนะครับผมในส่วนของ route ไปต่อกันที่ controller นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตย้าย มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็น route แล้วนะครับผม ฝั่งซ้ายผมจะเปิด controller นะครับผม อยู่ในโฟลเดอร์ controller เนาะ แล้วก็ full calendar มาทางนี้ มาทางนี้ โอเค ทางขวาเป็น route ฝั่งซ้ายเป็น controller นะครับ เดี๋ยวเราก๊อป controller มา 1 ตัว ตัวล่างก็ได้ ตัวล่างก็ได้นะครับผม ใช้ชื่อ controller ให้เหมือนฝั่งที่เราเรียกฝั่งนี้นะครับผม ก็คือ current month ก๊อปมาเลยปาบ ตอนส่ง เรายังไม่ส่ง คอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับผม ขอ console log ดูตัวแปรที่ส่งมาจากหน้าบ้านหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปทีละ step เนาะ เราส่ง require body มา ลองเปิดหน้า command ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวบังไหมบังไหม โค้ดอยู่ตรงนี้เนาะ แค่นี้เองนะครับผม แค่นี้เอง แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวจะเปิด command รอนะครับผม แล้วผมจะไป refresh ที่หน้าบ้านนะครับ ก็จะต้องส่งเดือนมาแล้ว โอเค mm เท่ากับ8 mm เท่ากับ8นะครับผม เราจะใช้ตัวแปร mm นี่แหละนะครับผม ลองเป็นจุด mm ดูนะครับผม จุด mm เราก็จะต้องได้เลข 8 มานะครับผม โอเค ลองเปลี่ยนไปเดือน 9 ดู ปุ๊บ 9 9 มานะครับผม 8 7 6 โอเค เดือนมาละ ส่งไวไป error นะฮะ ไอ้นี่คิดไม่ทันนะคิดไม่ทัน โอเค เราได้ตัวเลขมาแล้ว ได้ตัวแปรมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาค้นหาเดือนกันนะครับผม ซึ่งมีขั้นตอนอยู่พอสมควร แต่ก็ไม่ยากนะครับผม ไม่ยาก เดี๋ยวเราสร้างตัวแปรขึ้นมาก่อนละกัน จะได้ไม่สับสนนะครับ ผมก็สร้างว่า current m เท่ากับนะครับผม ชื่อฐานข้อมูลของเรานะครับ ก็คือ event จุด method find นะครับ เราจะค้นหานะครับผม ผมลืมอีกแล้ว หน้าโมเดลเนี่ยต้องมี await ด้วยนะ ผม error ตรงนี้บ่อยมากนะครับผม ลืมบ่อยมาก ไฟล์แล้วใช้ยังไงต่อนะครับ วงเล็บเปิดปุ๊บ แล้วก็ผมขอ enter ลงมา ปีกกาเปิด enter ลงมา โอเค เราจะเขียนตรงนี้นะครับผม ซึ่งตัวแรกที่เราจะใช้เนี่ย ผมได้เปิด document ไว้รอแล้วนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ให้เดี๋ยวผมโค้ดมันบังเนาะ ตัวแรกที่เราจะใช้ก็คือตัว dollar sign $expr นะครับผม นั่นก็คือตัว expression นะครับผมว่าจะค้นหาอะไรนะครับ ตัวที่ 2 ที่เราจะใช้คือ eq eq คือเท่ากับนะครับผม ตัวแปรนี้เท่ากับอะไร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เขาต้องการค้นหา quantity เท่ากับ 20 ผลลัพธ์ที่เขาได้ขึ้นมาก็คือ quantity เท่ากับ 20 อีกอันนึงที่เราจะใช้นะครับผมก็คือตัว month นี่เนาะ ก็เอาไว้ค้นหาเดือนก็ตามตัววิธีใช้ใช้อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ตัวแรกนะครับ expr นะครับผม แล้วก็ปีกกาเปิดลงมา ผมขออนุญาต enter ลงมานะครับผมปึ๊บ ถ้าเราค่อยๆพิมพ์ทีละบล็อกเนี่ย เราจะมันปีกกามันจะเปิดปิด เราจะเข้าใจ แต่ถ้าก๊อปไปแล้วไปเปลี่ยน เฮ้ย บางที เฮ้ย เอ้า อันนี้ปิดตรงไหน อะไรประมาณนี้เลยนะ ที่ผมเคย ส่วนตัวผมเองเลยนะ ที่ผมโดนมา นะครับผม ถ้าก๊อปเนี่ยจะค่อนข้างจะเข้าใจยากนะครับ ถ้าพิมพ์เองเนี่ยเข้าใจง่าย อ่ะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับ ตัวแปรที่2นะครับผม ก็คือ eq eq อย่างที่ผมได้กล่าวไปก็คือเท่ากับ เท่ากับเนาะ เราจะให้เดือนเท่ากับตัวแปรของเรานะครับผม ปุ๊บ จะเป็น array ตรงนี้ แล้วก็ปีกกาเปิด ผมขออนุญาต enter ลงมา ปาบ ต่อไปก็คือ month นะครับผม เราจะค้นหา field ไหนนะครับผม ในฐานข้อมูลเราใช้ชื่อว่า start ใช่ไหมฮะ เราก็เอา start มาวาง โอเค เท่ากับอะไรค้นหาตรงไหน เอามาใส่ตรงนี้นะครับผม หลังปีกกาตรงนี้นะครับ เราจะใส่ตัวแปร request body mm ลงไปนะครับผม ปึ๊บ request body mm ใส่อย่างนี้เลยได้ไหม ลองดูนะครับผม ลองดู ดู error ก่อนเพื่อนเลยนะครับผม ยังไม่มี error ผมก็สบายใจไปเปราะหนึ่ง <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราลอง red send ออกไปเลย ไปให้หน้าบ้านเลยนะฮะ red send ตัวแปรนี้ออกไป console log ดูด้วยก็ได้นะครับผม console log current mm อ่ะ ลองดูกัน เปิด command ขึ้นมานะครับผม เปิด command ขึ้นมา ผมจะ refresh ที่หน้าบ้านหนึ่งครั้งนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับ ไม่มีข้อมูล ไม่มีข้อมูลนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมนี่เป็น array ว่างๆนี่เนี่ยหน้าบ้านก็เป็น array ว่างๆนะครับผม ซึ่งค้นหาไม่สำเร็จนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค ผมเจอแล้วนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผม เดี๋ยวเรา console log ตัวแปรของเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมอธิบายนะครับผม ลอง refresh ดู เราก็ได้ ตัวแปรของเรามาอยู่ใช่ไหมครับ แสดงว่าไม่ได้ผิดที่ไหน ผิดที่ตรงนี้แหละนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ ตัวแปรที่อยู่ตรงนี้นะครับผม จะต้องเป็น number นะครับผม แต่ที่เรา ส่งไปเนี่ยมันเป็น string นะครับผม มันหาไม่เจอนะครับ ลอง type of ดูนะครับผม ที่ว่า ลอง type of ตัวแปรเราของเราดูนะครับ เลข 8 เนี่ยมันเป็น string นะครับ ลอง refresh ดู เห็นไหมฮะ type เป็น string นะครับ วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับผม วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยาก เดี๋ยวเราสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวแปรนึงเอาแบบ จะได้ไม่ต้องไปลกตรงนั้นเนาะ เอาตรงนี้เลยนะครับ ชื่อว่าตัวแปร m แล้วกันนะครับผม เท่ากับ parseInt แล้วเราก็ใส่ตัวแปรของเราเข้าไป โอเค ลอง type of ตัว m ดูนะครับผม type of ตัว m ดูเนาะ เมื่อกี้จาก string เนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็น number ลองดู โอเค เป็น number เรียบร้อยนะครับ ก็คือเป็นเลข 8 เลข 9 เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับผม เราก็ใส่ตัวแปร m เข้าไป ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ได้ข้อมูลแล้ว ได้ข้อมูลแล้วนะครับ เห็นไหม array 18 ตรงนี้ข้อมูลมาแล้ว ข้อมูลของเดือนนั้นๆมาแล้วนะครับผม เดือนนี้มี 18 ลองดูเดือนถัดไปสิ มี 2 โอเค นี่ไง 2 ตัวนี้ ผมลองเพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง บัญชี โอเค เดี๋ยวเราต้องสั่งให้เขาโหลดใหม่ด้วย เราไม่ได้สั่งให้เขาโหลดใหม่ มันเลยไม่มา โอเค ได้นะครับผม ไป ตอนนี้ได้ตัวแปรมาแล้วนะครับผม ลองเอา path นี้ไปเรียกบนเว็บเบราว์เซอร์ให้ดูง่ายๆหน่อย เอา path นี้ มาเรียกบนเว็บเบราว์เซอร์เนาะ อ๋อ ไม่มีค่าตัวแปรส่งไปเรียกเฉยๆไม่ได้นะครับผม โอเค เราก็ใช้โปรแกรมนี่แหละเรียกนะครับ ไปที่ React นะครับผมไปที่ React เนาะ18 3 18 0 โอเค ได้นะครับผม มา เดี๋ยวเรามา เอาตัวแปรตรงนี้มาลูป เป็นกิจกรรมกันนะครับผมก็ไม่ยากนิดเดียวนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับ ให้ไปที่หน้าบ้านนะครับผมให้มาที่หน้าบ้าน ไฟล์นี้เนาะผมจะขอปิดอย่างอื่นไปเลยนะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ current month เนี่ยเราได้เดือนมาแล้วเห็นไหมฮะตรง red เนี่ยเดี๋ยวเราสั่งเขาเก็บเข้าไปในตัวแปรนิดนึงนะครับผมซึ่งเรายังไม่มีเราไปสร้างก่อนละกันนะครับด้านบน event ตรงนี้เนาะ อันนี้เก็บกิจกรรมทั้งหมด ต่อไปเป็นเก็บกิจกรรม current ละกัน current event เนาะ กับ set current event use state เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิม step เดิมๆเรา สร้าง state เป็น array ว่างๆเหมือนเดิมนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับเราก็เอา set current event เนี่ยไปใช้งานนะครับผมเอาลงมาเอาลงมา เอามาแทน console log มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสมมติผมเขียนใหม่ ใส่ค่าตัวแปร res.data เข้าไป request res.data นะครับผมโอเค ตอนนี้ current event เราก็มีตัวแปรกิจกรรมของเดือนนั้นๆแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวแปรนี้ไปลูปกันนะครับผม ตัวแปรนี้เนาะตัวแปรนี้นะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ผมก๊อปไปเฉยนะครับเมื่อกี้ก๊อปไปเฉยชอบลืมชื่อตัวแปรนะครับผมเราจะเอาไว้ข้างล่าง เราจะเอาไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนาะ ก็เลื่อนลงมาเลยนะครับเลื่อนลงมาเลย การ์ดแรกคืออันบนใช่ไหมฮะคอลัมน์แรกเดี๋ยวเราจะสร้างการ์ดมาอีกการ์ดหนึ่งนะครับผม อ่ะลุยกันเลย เราจะ loop ตรงนี้นะครับผมก็จะเหมือนเดิมผมจะ UL loop UI ออกมา วิธี loop ก็คือปีกกาเปิดใส่ชื่อตัวแปรลงไปนะครับผมแล้วก็ map ผมก็จะสร้างชื่อว่า item กับ index นี่เนาะออกมานอกวงเล็บนะครับผมแล้วก็ arrow function เลย ไม่มีปีกานะผมเขียนบรรทัดเดียวนะครับผมตรงนี้ผมก็ใส่ li เอ๊ะเดี๋ยวผมจะเอาเป็น UL ดีกว่าเป็น OL ดีกว่ามันจะได้เป็นตัวเลข เดี๋ยวผมพาเปลี่ยนละกันเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนแค่จาก U เป็น O เฉยๆนะครับเดี๋ยวให้เห็นตัวอย่างก่อนละกันตอนนี้จุดเรามาแล้ว จุดเรามาแล้วนะฮะ เราต้อง ใส่ item จุด title ตรงนี้ มาแล้วเห็นไหมฮะกิจกรรมในเดือนนั้นๆมาแล้วนะครับกิจกรรมในเดือนนั้นๆมาแล้ว ขยายใหญ่หน่อย โอเค แต่เวลาเรา loop นะครับผมอย่าลืมใส่ key ให้เขาด้วยนะครับใส่ key ให้เขาด้วย key ก็เท่ากับ index value คงไม่ต้องใช้ทำอะไรนะครับผมที่ผมจะบอกก็คือ ตัวตรง UL นะครับผมเปลี่ยนเป็น OL อันนี้ก็ HTML ธรรมดาเนาะ เขาก็จะเปลี่ยนจากจุดนะครับผมเป็นตัวเลขเห็นไหมฮะก็จะได้รู้ทั้งหมดมีทั้งหมด18กิจกรรมนะครับในเดือนนี้เดือนนั้นๆนะครับผมลองกดไปเดือนถัดไปดูนะครับ มี3กิจกรรม กลับมา โอเค18กิจกรรมเดือนนี้นะครับ ก็ แต่เขาเรียงไหมเนี่ยเขาเรียงตามวันที่ไหมเดี๋ยวผมขอดูหน่อย ผมคาดว่าไม่น่าจะเรียงนะครับผม ต้องขออภัยงั้นเราต้องไปใส่ซอสให้เขาที่ Database นิดนึงนะครับผมที่หลังบ้านที่ controller นิดนึงนะครับผมตรงนี้ผ่านเนาะ ผ่านนะครับผม ก็ไปใส่คำว่าซอสคำเดียวนะครับผม ก็จบแล้วนะครับคลิปนี้นะครับผมไปที่หลังบ้านกันอีกนิดนึงนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผม เซิร์ฟเวอร์นะครับ controller full calendar นะครับผม มาที่ตรงที่เรา query ตรงนี้นะครับผมไปที่สุดท้ายเลยตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราใส่ซอสให้เขา จะซอส อะไรนะครับผมนั่นก็คือผมจะซอสตามวันที่เริ่ม สตาร์ทเนาะให้เป็น1นะครับผม ลองดูลอง refresh ดู นะครับ ลาพักผ่อน เรียงไหมเดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึงนะผมขอ กิจกรรมก็เยอะเกินนะครับผม IT บัญชี อ๋อมันมีอีกตรงนี้ อ่ะถูกต้องนะครับผมให้เราสังเกตจากตรงท้ายก็ได้นะครับผมลาพักผ่อน FSD ลาพักผ่อน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไปช้าๆตาม step เนาะอาจจะมี error บ้างเพราะผมเขียนสดๆเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้าเนี่ยก็จะเป็นการไฮไลท์กิจกรรมที่อยู่กับวันที่ตรงกับวันที่ปัจจุบันให้เขามีสีแตกต่างนิดนึงนะครับผม แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะส่งไปทางไลน์ นะครับผมไปแจ้งเตือนที่ไลน์กลุ่มหน่อยนะครับว่า พรุ่งนี้มีกิจคุณต้องทำกิจกรรมนี้นะอย่าลืมนะ วันนี้มีกิจกรรมนี้นะอย่าลืมนะ หรือจะทำสรุปประจำเดือนด้วยก็ได้ว่ามีทั้งหมดกี่กิจกรรม โอเคก็ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ